สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันในรายการเนชั่นทันโลกทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันศุกร์เวลา 5 ทุ่มกับเราสองคนผมชาญชัยประทีปวัฒนวงศ์
และดิฉันมินมัชยากรมีทรัพย์ปรุงนะคะ ในวันนี้วันอังคารที่ 28 กุมภาพันธ์แล้ว วันนี้เรามีเรื่องของเรือนจำที่เรียกว่าโหดหินยิ่งกว่านรกมาฝากกันใช่ไหมคะ
ครับซึ่งขึ้นชื่อว่าเรือนจำนะครับก็เป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากจะเข้าไปอย่างแน่นอน
ใช่
โดยเฉพาะเรือนจำที่เอลซัลวาดอร์ซึ่งก็ขึ้นชื่อในเรื่องของสภาพความเป็นอยู่ที่แออัดแล้วก็ความโหดของนักโทษนะครับที่ถ้าหากว่าใครเป็นคนอ่อนแอก็คงยากที่จะสามารถอยู่รอดในนั้นได้แล้วยิ่งตอนนี้เอลซัลวาดอร์ครับเขาได้ย้ายนักโทษ
โอ้โห ค่ะ
ที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดในประเทศ 2,000 คนให้มาอยู่ที่เดียวกันก็ยิ่งทำให้สภาพความเป็นอยู่เลวร้ายลงไปอีกก็เลยทำให้มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าหรือว่านี่จะเป็นแผนของรัฐบาลเอลซัลวาดอร์ที่ต้องการให้เหล่าอาชญากรมาจัดการกันเองโดยที่ทางการไม่ต้องลงมือครับ
ค่ะ
ภาพของผู้ต้องขัง 2,000 คนนะครับที่ถูกต้อนขึ้นรถเรือนจำแบบนี้นะครับในสภาพที่เอามือประสานไว้ที่ข้างหลัง ทำให้ถูกเปรียบเทียบนะครับว่าไม่ต่างจากการต้อน สัตว์เลี้ยงให้เข้าโรงฆ่าสัตว์นะครับซึ่งนี่ก็เป็นภาพที่นักโทษถูกส่งต่อไปยังเรือนจำแห่งใหม่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาที่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Terrorism Confinement Center ที่ตั้งอยู่ในเมืองเตโคลูกาของเอลซัลวาดอร์ที่อาจจะเป็นเรือนจำที่นรกที่สุดบนโลกในตอนนี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งแม้ว่าที่อเมริกากลางนะครับจะมีเรือนจำชื่อกระฉ่อนที่ได้ชื่อว่าโหดที่สุดในโลกอยู่2เรือนจำอยู่แล้วนั่นก็คือเรือนจำที่คอสตาริกากับเรือนจำที่เบริสนะครับซึ่งเรือนจำ2แห่งนี้ก็เคยถูกทำเป็นซีรีส์ฉายทาง Netflix ด้วยแต่เชื่อว่าความโหดของเรือนจำ2แห่งนี้จะยังโหดไม่ถึงครึ่งของเรือนจำแห่งใหม่ในเอลซัลวาดอร์
อืม
ที่รองรับนักโทษได้ 40,000 คน
ค่ะ
ภายในอาคาร 8 หลังที่มีห้องขังรวมกันนะครับเพียง 32 ห้องซึ่งก็หมายความว่านักโทษเหล่านี้จะต้องแย่งเตียงที่มีสัดส่วน 80 เตียงต่อนักโทษ 100 คนแต่นี่ก็ยังไม่เลวร้ายนะครับเท่ากับห้องสุขาที่มีแค่ 2 ห้องแล้วก็อ่างล้างหน้าที่มีแค่ 2 อ่าง
เดี๋ยวนะ นักโทษ100คนในห้องเดียว แต่มีสุขา2ห้อง
ครับ สุขาแค่ 2 ห้อง
อ่างล้างหน้าอีก2อ่าง
ใช่ครับก็คือ
อยู่กันยังไงคะ
นักโทษ 50 คนนะครับจะมีสุขาให้ใช้แค่ห้องเดียวเท่านั้น
โอ้โห โหดจริงๆ
ครับซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เกิดทำให้เกิดข้อสงสัยนะครับว่ารัฐบาลเอลซัลวาดอร์มีแผนที่จะให้เหล่าอาชญากรมาจัดการกันเองหรือเปล่าด้วยการให้ นักโทษนะครับที่คุ้นเคยกับการใช้ความรุนแรงแล้วก็อาจจะไม่ถูกกันอยู่แล้วต้องมาอยู่กันอย่างแออัดแล้วก็แย่งอากาศการหายใจภายในที่แคบๆซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกหากนักโทษจะมีความเครียดจนมีการใช้กำลังทะเลาะวิวาททำร้ายกันเองจนมีคนนะครับที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรืออาจจะเสียชีวิตก็ได้ก็เลยทำให้มีคนมองว่าหรือว่านี่จะเป็นเจตนาแอบแฝงของรัฐบาลเอลซัลวาดอร์ที่จะให้กลุ่มนักโทษมากำจัดกันเองหรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้นะครับในเรือนจำแห่งนี้ก็ยังมีสัญญาณรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ที่จะปิดกั้นสัญญาณโทรศัพท์มือถือเพื่อให้นักโทษไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัย7ชั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ต้องขังหลบหนีแล้วก็ยังมีห้องขังเหล็กทึบกำแพงล้อมรอบขนาดใหญ่หอคอย19แห่งรั้วไฟฟ้าตลอดจนเขตลาดตระเวนซึ่งเรื่องนี้นะครับประธานาธิบดีนายิบบูเคเล่ของเอลซัลวาดอร์เขาบอกว่าเรือนจำแห่งอื่นในประเทศเนี่ย ไม่เข้มงวด
ค่ะ
มีความหละหลวมเพราะว่าผู้ต้องหาในเรือนจำแห่งอื่นนะครับสามารถเข้าถึงโทรทัศน์เข้าถึงเครื่องเล่นเกม PlayStation โทรศัพท์มือถือรวมทั้งเข้าถึงโสเภณีได้ด้วยแต่เขายืนยันนะครับว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นในเรือนจำแห่งใหม่แห่งนี้อย่างแน่นอน
โอ้โห มีโอกาสได้เห็นข่าวผ่านๆทางประธานาธิบดีบูเคเล่เนี่ยมีการพูดไปถึงนักโทษที่ย้ายไปในเรือนจำนี้ด้วยนะบอกว่าเข้าไปแล้วเนี่ยอย่าคิดเลยว่าจะได้ออกมาพูดขนาดนี้เลยคือเขามั่นใจในความปลอดภัยมากแล้วเรื่องนี้คุณผู้ชมคะทางผู้เชี่ยวชาญเรือนจำก็มีการออกมาเตือนนะคะบอกว่าไอ้ความแออัดยัดเยียดที่มันทำให้เกิดบรรยากาศของนักสู้ขึ้นภายในเรือนจำนี่แหละมันจะทำให้พวกนักโทษที่เขามีอายุน้อยหรือว่าเขาอ่อนแอกว่าคนอื่นๆเนี่ยอาจจะตกเป็นเป้าหมายรวมถึงเรื่องของสุขอนามัยที่มันถูกทำลายคนที่ต้องพึ่งพาการรักษาทางการแพทย์เนี่ยก็อาจจะถูกปล่อยให้ป่วยปล่อยให้ทุกข์ทรมานพอเกิดโรคระบาดขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วด้วยหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมต้องสร้างเรือนจำที่มันน่ากลัวขนาดนี้ขึ้นมาก็ต้องบอกว่ารัฐบาลเอลซัลวาดอร์เนี่ยเขามีความต้องการที่จะส่งสารไปถึงคนในชาติรวมถึงทั่วโลกนะคะว่าตอนนี้พวกเขากำลังจะจัดการกับปัญหาความรุนแรงจากแก๊งอันธพาลที่ก่อกวนประเทศอยู่แล้วก็อยากแสดงให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
คำถามคือแล้วแก๊งเหล่านี้มันมาจากไหน มีรายงานนะคะว่าจริงๆแล้ววิกฤตนี้เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่สงครามกลางเมืองเมื่อช่วงทศวรรษที่ 1980 ทำให้ผู้ลี้ภัยเนี่ยหนีไปยังสหรัฐส่วนหนึ่งแล้วก็มีการไปรวมตัวกันอยู่บนถนนในลอสแองเจลิสทีนี้พอสงครามมันสิ้นสุดคนที่ลี้ภัยออกไปเนี่ยก็กลับมาที่ประเทศแล้วก็มีการตั้งกลุ่มเป็นแก๊งใหญ่ขึ้นมา2กลุ่มนะคะก็คือกลุ่ม MS13 กับ Barrio 18 ซึ่งตอนนี้เนี่ยสมาชิกแก๊งทั้งสองก็ถูกจับไปรวมตัวกันอยู่ที่เรือนจำแห่งนี้นี่แหละค่ะเขาบอกว่าถ้าจะแยกออกจากกันเนี่ยดูแล้วหลายคนนักโทษอาจจะดูเหมือนกันนะใส่กางเกงสีขาวมีรอยสักกล้ามใหญ่ๆหน่อยแต่เขาบอกว่าแยกไม่ยากเพราะว่ารอยสักแต่ละคนจะมีระบุไว้ว่ามาจากแก๊ง13หรือว่าแก๊ง18 มีการระบุแบบนี้ทีนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าพวกเขาเหมือนเป็นระเบิดเวลาที่รอวันระเบิดจากแรงกดดันมหาศาลนะคะ
โกนศีรษะเหมือนกันด้วย ครับ ครับ
นึกสภาพคุณผู้ชมต้องเข้าไปใช้ชีวิตในที่ที่มันถูกปิดกั้นจากแสงธรรมชาติทั้งหมดห้ามญาติเข้าไปเยี่ยมด้วยแถมยังเป็นการเอาแก๊งใหญ่ที่ไม่ชอบขี้หน้ากันอยู่แล้ว2แก๊งเอามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบนี้หลายคนมองว่านี่เป็นการจงใจทำลายการสื่อสารหรือว่าเครือข่ายของแก๊งหรือเปล่า
ครับ
ทีนี้เนี่ยนักโทษก็อนุญาตให้มีสิ่งติดตัวเพียงแค่2ชิ้นเท่านั้นเองนะคะ1คือกางเกงขาสั้น2คือหน้ากากอนามัยของติดตัวมีแค่นี้เลยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นการชวนเชื่อของรัฐบาลนะคะเพื่อที่หวังจะลบล้างข้อกล่าวหาที่เคยมีการกล่าวหากันค่ะว่ามีการเจรจาลับระหว่างรัฐบาลกับหัวหน้าแก๊งที่อยู่ในเรือนจำแล้วก็มีการทำสัญญาว่าเดี๋ยวพวกเขาจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะถ้าพวกเขาบอกให้สมาชิกแก๊งที่อยู่ข้างนอกเนี่ยลดความรุนแรงลงซึ่งความจริงเนี่ยรัฐบาลบอกว่าไม่มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าขนาดช่วงการระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยอาชญากรรมก็ไม่ได้ลดลงเลยค่ะ
ครับ
ก็เชื่อกันนะคะว่าภาพของอาชญากรตัวเอที่จะต้องไปเผชิญชะตากรรมที่ไม่อาจคาดเดาได้ในเรือนจำสุดโหดแบบนี้เนี่ยน่าจะสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนที่หลายคนเนี่ยก็สุดจะทนแล้วกับพฤติกรรมการค้ายาเสพติดแล้วก็การขู่กรรโชกของทั้งสองแก๊งซึ่งบางครั้งเนี่ยถึงขั้นมีคนถูกฆ่าตาย 10-20 คนในทุกๆวัน แล้วการทำแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้คะแนนนิยมของประธานาธิบดีบูเคเล่พุ่งสูงไม่หยุดเลยผลสำรวจของสำนักหนึ่งชี้เลยนะคะว่าตอนนี้คะแนนนิยมของเขาสูงขึ้นถึง 90% เลยทีเดียวค่ะ
ครับซึ่งประธานาธิบดีบูเคเล่ของเอลซัลวาดอร์นโยบายหลักของเขานะครับก็คือการปราบปรามแก๊งอาชญากรรมแล้วก็แก๊งยาเสพติดอย่างเข้มงวดก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนนะครับก็มีการปิดเมืองหลวงเพื่อตามล่าแก๊งค้ายาเสพติดแบบทีละบ้านเลย
ค่ะก็แสดงให้เห็นแล้วว่าทำขนาดนี้คือจริงจังขนาดไหนแต่หลายฝ่ายก็ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะนี่มันเกินไปหรือเปล่าเอาเดี๋ยวกลับมาดูเรื่องของโรคระบาดโควิด -19 กันบ้างนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยหลายประเทศเขาก็จะเริ่มผ่อนคลายมาตรการป้องกันโควิดกันหมดแล้วแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสรุปได้นะคะว่าไอ้ต้นตอจริงๆของโควิดเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ล่าสุดสหรัฐเอาอีกแล้วนะคะออกมาชี้เป้าไปที่จีนอีกแล้วเรียกร้องให้จีนเนี่ยบอกว่าช่วยออกมาพูดความจริงให้มากกว่านี้ได้ไหมในเรื่องของต้นตอหรือว่าจุดกำเนิดของโควิด -19 หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีรายงานออกมาว่าการระบาดของโควิดมันมีสาเหตุมาจากเชื้อโรคที่หลุดออกมาจากห้องแลบในจีนค่ะ โดยนายนิโคลัสเบิร์นเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศจีนก็ออกมากล่าวปราศัยในงานหอการค้าสหรัฐผ่านระบบทางไกลนะคะเขาบอกว่าจีนเนี่ยต้องซื่อสัตย์เกี่ยวกับการระบาดของโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในเมืองอู่ฮั่นตั้งแต่เมื่อ 3 ปีที่แล้วและพูดความจริงเกี่ยวกับที่มาที่ไปของโควิดซึ่งเมืองอู่ฮั่นเนี่ยพูดชื่อมาเราก็รู้กันดีนะคะว่าเป็นเมืองที่พบผู้ติดเชื้อโควิดคนแรกอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2019 แล้วก่อนหน้านี้ The Wall Street Journal ก็มีการรายงานนะคะว่ากระทรวงพลังงานของสหรัฐสรุปผลรายงานที่มาที่ไปของโควิด -19 ว่าน่าจะมาจากเชื้อโรคที่หลุดออกมาจากห้องแลบในประเทศจีน ซึ่งทางการจีนก็ปฏิเสธนะคะว่าไม่เป็นความจริง โดยเหมาหนิงโฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนก็ขอให้ต่างชาติทบทวนความคิดที่ว่าโควิดมันหลุดออกมาจากห้องแลบในจีน แล้วก็หยุดสาดโคลนจีนด้วยการนำเรื่องโควิดมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง กรณีที่มีรายงานเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ว่าโควิดอาจจะมาจากเชื้อไวรัสที่หลุดออกมาในห้องแลบเมืองอู่ฮั่นเนี่ย
ครับ
The Wall Street Journal ก็ระบุนะคะว่ามันมีเรื่องของนักวิจัย 3 คนที่ทำงานอยู่ที่สถาบันแห่งนี้เนี่ยเกิดล้มป่วยในเดือนพฤศจิกายนปี 2019 1 เดือนก่อนที่จะมีรายงานผู้ติดเชื้อโควิดอย่างเป็นทางการในเมืองอู่ฮั่นซึ่งเขาก็มองว่าอาการป่วยของนักวิจัย 3 คนนี้เนี่ยมันเป็นแบบเดียวกันกับอาการป่วยโควิด -19 เลย มันจะทำให้เรื่องนี้มีน้ำหนักมากขึ้นหรือเปล่า
แต่ว่าในตอนนั้นฝ่ายจีนเขาก็ยืนยันอย่างหนักแน่นนะครับว่าโควิด -19 ไม่ได้หลุดออกมาจากห้องแลบอย่างแน่นอนส่วนข่าวที่ว่ามีนักวิจัยป่วย
ค่ะ
3 คนนะครับก็เป็นการล้มป่วยเป็นการไม่สบายตามปกติไม่ได้ป่วยเพราะติดโควิดนะครับทางการจีนเขายังบอกอีกด้วยนะครับว่าไวรัสอาจจะไม่ได้มีแหล่งต้นตอระบาดมาจากจีนก็ได้แต่อาจจะมาจากห้องแลบที่เป็นของทหารจากสหรัฐอเมริกาหรืออาจจะมีการระบาดในที่อื่นก่อนประเทศจีนเพียงแต่จีนถูกประกาศว่าพบการระบาดของโควิดอย่างเป็นทางการเป็นที่แรกดังนั้นนะครับจีนจึงบอกว่าองค์การอนามัยโลกหรือ
พอดีเลย โอ้ ค่ะ
WHO ควรจะไปตรวจสอบประเทศอื่นด้วยว่าโควิดระบาดมาจากประเทศอื่นหรือเปล่า
ค่ะ
ขณะที่หน่วยงานอื่นๆในสหรัฐอีก 4 แห่งนะครับที่ทำหน้าที่ตรวจสอบหาต้นกำเนิดของโควิดเหมือนกันก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
อืม
โดยเชื่อว่าต้นกำเนิดของโควิดอาจจะมาจากการแพร่ระบาดตามธรรมชาติด้านหน่วยงานของประเทศอื่นๆที่รวบรวมข้อมูลเพื่อสืบหาแหล่งที่มาของโควิดก็บอกนะครับว่ายังไม่สามารถหาข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เพราะว่ามีข้อมูลไม่เพียงพอครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามรัฐบาลสหรัฐในตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ฟันธงนะครับว่าจริงๆแล้วไวรัสโควิดมันมาจากที่ไหนกันแน่แค่บอกว่ามีความเป็นไปได้แล้วก็ขอความชัดเจนจากจีนขอให้จีนเปิดเผยข้อมูลให้โปร่งใสมากกว่านี้โดยขอให้ WHO ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบาดจากต่างประเทศให้สามารถเข้าไปช่วยกันตรวจสอบถึงแหล่งที่มาของโควิดในประเทศจีนซึ่งหากจีนไม่มีอะไรที่ต้องปกปิดก็ควรจะปล่อยให้ ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเข้าไปตรวจสอบได้อย่างโปร่งใส แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า WHO เนี่ยกว่าที่จะเข้าไปตรวจสอบแหล่งที่มาของโควิดระบาดในเมืองอู่ฮั่นได้ต้องใช้เวลาถึงปีกว่าถึงจะได้ลงพื้นที่ซึ่งก็ทำให้สหรัฐและหลายประเทศมองว่า จีนยังคงไม่เปิดเผยแล้วก็พูดความจริงนะครับเกี่ยวกับต้นตอของโควิดมากพอครับ
ก็โทษกันไปโทษกันมาอยู่ 3 ปีแล้วนะคะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครแสดงหลักฐานได้จริงๆเลยว่ามันมาจากไหนกันแน่
ครับ ครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็บอกนะครับว่าการที่จะสืบหาต้นตอของโควิดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ก็ได้เพราะว่าไม่มีข้อมูลที่เพียงพอและก็เป็นเรื่องยากนะครับที่จะสืบหาว่าต้นตอที่โควิดแพร่ระบาดเป็นที่แรกเนี่ยมันมาจากที่ไหนกันแน่
ค่ะ
ครับช่วงนี้นะครับเราจะไปดูความคืบหน้าความเสียหายนะครับที่เกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศตุรกีซึ่งล่าสุดนะครับก็มีการประเมินว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นหากคิดเป็นเงินนะครับจะมีมูลค่าสูงถึง 1.2 ล้านล้านบาทส่วนเงินนะครับที่จะต้องใช้ในการฟื้นฟูประเทศตุรกีหลังจากนี้ก็อาจจะสูงขึ้นกว่านี้ถึง2เท่า ธนาคารโลกเผยแพร่รายงานประเมินความเสียหายนะครับสำหรับแผ่นดินไหว2ครั้งใหญ่ซึ่งเกิดขึ้นที่ตุรกีเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยบอกว่าแผ่นดินไหวสร้างความเสียหายทางกายภาพโดยตรงคิดเป็นมูลค่า 34,200 ล้านดอลลาร์หรือเกือบ 1.2 ล้านล้านบาทซึ่งคิดเป็น 4% นะครับของ GDP ของตุรกี โดยเฉพาะความเสียหายต่ออาคารพักอาศัยนะครับก็มีมูลค่าสูงถึง 18,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 6.3 แสนล้านบาท ธนาคารโลกประเมินด้วยนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟู 11 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวแล้วก็ After Shock อาจจะสูงถึง 68,000 ล้านดอลลาร์หรือเกือบ 2.4 ล้านล้านบาทโดยอาคารที่พักอาศัยโรงเรียนโรงพยาบาลแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะครับต้องได้รับการซ่อมแซมทั้งหมดแล้วก็มีอาคารมากกว่า 105,000 หลังที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักนอกจากนี้ประชาชนราว 1.25 ล้านคนนะครับก็ไร้ที่อยู่อาศัยตอนนี้ด้วย
ค่ะหลังจากนี้เดี๋ยวทางธนาคารโลกเขาก็เตรียมจะเผยแพร่รายงานประเมินความเสียหายในซีเรียที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวตุรกีในวันอังคารนะคะส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งในตุรกีและซีเรีย จากแผ่นดินไหวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยล่าสุดเพิ่มเป็นกว่า 50,000 รายแล้วก็มี after shock ตามมาอีกกว่า 10,000 ครั้งด้วยค่ะ
ครับก็หวังนะครับว่าตุรกีจะสามารถฟื้นฟูประเทศนะครับได้อย่างเร็วที่สุดโดยเฉพาะตอนนี้นะครับก็มีความช่วยเหลือจากหลายประเทศที่ถูกส่งเข้าไปตุรกีอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ช่วงหน้าครับเราจะมาดูโลโก้ใหม่นะครับของโนเกียที่เขาออกแบบใหม่เพื่อสะท้อนแนวทางการทำธุรกิจในอนาคตรวมทั้งเพื่อเป็นการสลัดภาพจำเดิมๆครับที่คนทั่วไปยังคงเข้าใจอยู่ว่าโนเกียขายแค่โทรศัพท์มือถือเพียงอย่างเดียวติดตามในช่วงหน้าครับ โนเกียก็เป็นบริษัทที่คนไทยคุ้นเคยกันดีนะครับในฐานะที่เป็นผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือยอดนิยมในอดีตตอนนี้เขาเปลี่ยนโลโก้ใหม่แล้วนะครับเพื่อสลัดภาพจำเดิมๆว่าโนเกียขายแค่โทรศัพท์มือถือเพียงอย่างเดียวรวมทั้งเพื่อสะท้อนนะครับถึงนโยบายการทำธุรกิจในอนาคตของโนเกียด้วย ซึ่งโนเกียนะครับก็ได้เปิดตัวโลโก้ของบริษัทแบบใหม่นะครับภายในงาน Mobile World Congress ที่เมืองบาร์เซโลนาของสเปนซึ่งก็เป็นการออกแบบแล้วก็เปลี่ยนโลโก้ใหม่ครั้งแรกในรอบ 60 ปีของโนเกียเพื่อสะท้อนกลยุทธ์การทำธุรกิจแล้วก็ทิศทางใหม่ของบริษัทซึ่งคนทั่วไปยังคงเข้าใจว่าธุรกิจหลักของโนเกียคือการผลิตโทรศัพท์มือถือเนื่องจากในอดีตโนเกียคือผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งจนกระทั่งมาถึงยุคของสมาร์ทโฟนจึงทำให้สินค้าของโนเกียค่อยๆได้รับความนิยมน้อยลงเรื่อยๆ
ค่ะทีนี้ถ้ามาดูในส่วนของโลโก้ใหม่เนี่ยจะเห็นว่าเขาใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างเรียบง่ายเลยนะคะคือถ้าเราจับแต่ละตัวอักษรเนี่ยมาแยกเรียงตัวเนี่ยอาจจะดูไม่ออกว่าเอ๊ะอันนี้มันตัวอะไรแต่พอเอามาวางติดกันแบบนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันคือคำว่าโนเกีย
ครับ ใช่ครับอย่างนี้ถ้าดูตัว N เนี่ยจะเห็นว่าเป็นขีดแหลมๆสามเหลี่ยม
เหมือนเป็นลูกศรนิดเดียวเอง
ใช่ครับตัว O อาจจะเห็นชัดเจนตัว
ค่ะ
K นี่ก็เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันอาจจะดูไม่ออกแต่ว่าพอเอามาเรียงกันเนี่ยมันก็รู้ทันทีเลยว่าอ่านว่าโนเกีย
ส่วนตัวชอบนะมันดูทันสมัยมากขึ้น
ครับ ก็สะท้อนแนวทางการทำธุรกิจของโนเกียในอนาคตนะครับซึ่ง CEO ของโนเกียเขาบอกว่าการเปลี่ยนโลโก้ใหม่ครั้งนี้เหมือนเป็นการเปิดตัวแบรนด์ใหม่
อืม
ที่ให้ความสำคัญกับธุรกิจเครือข่ายแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัลในเชิงอุตสาหกรรมซึ่งก็เป็นสิ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากธุรกิจโทรศัพท์มือถือแบบเดิมที่โนเกียเคยทำนะครับโดยธุรกิจเครือข่ายในปัจจุบันก็ไปไกลมากกว่าการเชื่อมต่อผู้คนแล้วก็สิ่งของแต่ว่าจะต้องเชื่อมต่อผ่านระบบคลาวด์อย่างไร้รอยต่อโดยโนเกียเขาหันมาเน้นขายอุปกรณ์เครือข่ายให้กับองค์กรขนาดใหญ่ได้หลายปีแล้วและก็กำลังเข้าสู่ช่วงขยายสเกลการทำธุรกิจให้มันใหญ่กว่าเดิมซึ่งปีที่ผ่านมาโนเกียก็มียอดการทำธุรกิจในส่วนของการขายอุปกรณ์เครือข่ายให้กับองค์กรขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นถึง 21% ซึ่งสาเหตุหนึ่งก็มาจากการที่หัวเว่ยคู่แข่งจากประเทศจีนที่มีธุรกิจขายอุปกรณ์เครือข่ายเหมือนกันหัวเว่ยถูกห้ามทำธุรกิจในยุโรปนะครับด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงก็เลยทำให้ยอดขายของโนเกียตรงนี้เพิ่มมากขึ้น ในส่วนของแบรนด์โนเกียที่เป็นส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับที่ดูแลแล้วก็จัดการโดยบริษัท HMD Global ยังคงใช้โลโก้โนเกียแบบเดิมอยู่นะครับเพราะโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่เปิดตัวในงาน Mobile World Congress ในปีนี้นะครับก็ยังคงใช้โลโก้โนเกียแบบเดิมอยู่
ค่ะ อื ก็รอดูการเปลี่ยนแปลงของโนเกียหลังจากนี้ต่อไปว่าจะกลับมาบูมในวัยรุ่นได้เหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าสมัยเราเด็กๆเนาะโนเกียนี่คือดังมากเลยนะ
ครับ เป็นโทรศัพท์มือถือที่ต้องมีทุกคน
ใช่ค่ะ เอามาดูในเรื่องของเทรนด์เทคโนโลยีที่มาแรงในช่วงปี 2 ปีนี้นะคะ อย่างเทรนด์ Metaverse ล่าสุดมันขยับเข้ามาใกล้ชีวิตจริงของเรามากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เมื่อที่โคลัมเบียเนี่ยเขามีการพิจารณาคดีกันในโลก Metaverse แบบจริงจังเลย แล้วก็มีการตั้งเป้าด้วยว่าหลังจากนี้จะพัฒนาการพิจารณาคดีให้มีความสมจริงมากที่สุดค่ะ โดยศาลปกครองในเมืองแมกดาเลนาประเทศโคลอมเบียเขามีการทดลองใช้ Metaverse หรือว่าโลกเสมือน เป็นสถานที่ในการพิจารณาคดีเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งคดีที่พิจารณากันใน Metaverse ก็เป็นข้อพิพาทเรื่องของการจราจรบนท้องถนน คู่กรณีแต่ละฝ่ายเนี่ยก็จะมาปรากฏตัวต่อศาลในรูปแบบของอวตารที่ออกแบบมาให้คล้ายๆกับตัวตนจริงๆ มากที่สุดนี่อย่างที่เห็นมีการขยับได้
คือดูแล้ว
เหมือนกับตัวจริง
น่ารักมากเหมือนคล้ายๆจะเป็นวิดีโอเกม
ซึ่งความน่ารักนี่แหละมันเป็นประเด็นเหมือนกันเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ครับ
แต่คือตอนนี้เขาพยายามทำให้มันเหมือนจริงอย่างที่เห็นว่าการแต่งตัวอะไรก็ต้องดูเรียบร้อยเหมือนเวลาที่เราจะเดินทางมาศาลจริงๆ
ครับ
ส่วนผู้พิพากษาก็มาแบบอวตารเหมือนกันค่ะ ก็ใส่ชุดผู้พิพากษาเหมือนจริงเลย การพิจารณาคดีใน Metaverse นี้เนี่ยใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งคาดว่าพอถึงวันตัดสินคดี ก็จะมาตัดสินกันในโลก Metaverse ด้วยโดยโคลัมเบียก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศนะคะที่มีการทดลองพิจารณาคดีใน Metaverse เพื่อให้นักพัฒนาเนี่ยเขาได้ศึกษาดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรตรงไหนที่เราสามารถปรับปรุงการพิจารณาคดี ให้มันมีประสิทธิภาพมีความสมจริงมากขึ้นอีก แต่จริงๆก็ไม่ใช่ว่าการพิจารณาคดีรูปแบบนี้จะเป็นเรื่องใหม่นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการพิจารณาคดีผ่านระบบออนไลน์กันมากขึ้น
ครับ
อย่างเช่นระบบ Zoom หรือว่าวิดีโอคอลแต่การพิจารณาคดีผ่าน Metaverse จะให้ความรู้สึกสมจริงมากกว่า เพราะมันรู้สึกเหมือนว่าทุกคนได้เข้าไปนั่งอยู่ในศาลจริงๆ อย่างไรก็ตามการพิจารณาคดีใน Metaverse ก็ยังมีเรื่องที่ต้องพัฒนาอีกมากเลยนะคะ อย่างเช่นระบบฮาร์ดแวร์ก็ต้องมีความเสถียรเพื่อให้ภาพมันลื่นไหลตลอดระยะเวลาการพิจารณาคดีที่นานหลายชั่วโมง และในเรื่องของการยอมรับเหมือนที่คุณชาญชัยบอกเมื่อกี้นะคะ คือตอนนี้เนี่ยคนจำนวนมากเขาบอกว่า เอ๊ะ การพิจารณาคดีใน Metaverse เนี่ยมันดูขาดความน่าเชื่อถือ
ครับ
เพราะตัวละครเนี่ยมันดูน่ารัก บางคนบอกว่าอันนี้ไม่ใช่แค่ดูน่ารัก มันดูตลกเลยด้วย
ครับ
เวลาขยับไปขยับมาดุกดิกมันยังดูไม่สมจริงเท่าที่ควร
ครับซึ่ง
ซึ่งส่วนนี้เขาบอกว่าก็ยังต้องพัฒนากันต่อไปค่ะ
ครับคือหลายคนเขามองว่าศาลเนี่ยมันควรจะมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ความน่าเชื่อถืออยู่แต่อย่างไรก็ตามนะครับผู้พิพากษาโคลัมเบียหลายคนก็ให้ความคิดเห็นว่าการพิจารณาคดีใน
ใช่
Metaverse ก็มีข้อดีตรงที่ช่วยให้โจทก์กับจำเลยไม่ต้องมาเผชิญหน้ากันโดยเฉพาะคดีที่มีผลกระทบด้านจิตใจ เช่นคดีล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งถ้าหากว่ามีการดำเนินคดีลักษณะนี้ใน Metaverse มากขึ้น ก็อาจจะทำให้เหยื่อกล้าออกมาแจ้งความ แล้วก็ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดมากขึ้นด้วยครับ
ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้ดูสมบูรณ์แบบ เพราะว่าเขาอยู่ในขั้นของการพัฒนากันอยู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จีนกันหน่อยนะคะ ไปทำความรู้จักกับเขตเศรษฐกิจที่กำลังมาแรงอย่างเมืองลู่เจียจุ่ยที่หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อ แต่บอกเลยว่าตอนนี้กำลังจะมาแรงมากๆ แล้วเขามีโครงการที่อยากจะดึงดูดนักลงทุนจากไทยให้เข้าไปร่วมงาน เข้าไปบุกตลาดของจีนด้วย เดี๋ยวกลับมาติดตามกันช่วงหน้าค่ะ พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเขตการเงินและการค้าลู่เจียจุ่ยนะคะเป็นหนึ่งในเขตสำคัญของเซี่ยงไฮ้ที่เขากำลังตั้งเป้าจะพัฒนาให้เป็นเมืองการเงินระดับโลกภายในปี 2025 นะคะพร้อมกับชักชวนนักลงทุนของไทยให้ไปบุกตลาดจีนเดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะว่าไทยและจีนเป็นพันธมิตรที่มีความร่วมมือกันในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจท่องเที่ยวหรือวัฒนธรรม ล่าสุดมีทิศทางความร่วมมือด้านการลงทุนที่น่าสนใจค่ะ ในงานลู่เจียจุ่ย Financial City เพื่อแนะนำเขตลู่เจียจุ่ยของเซี่ยงไฮ้สำหรับขยายโอกาสการค้าการลงทุนสำหรับธุรกิจไทยที่อยากจะเข้าไปเติบโตในจีนในอนาคตค่ะ ชื่อของเขตลู่เจียจุ่ยอาจจะไม่คุ้นหูสำหรับนักท่องเที่ยวแต่สำหรับนักธุรกิจนักลงทุน ลู่เจียจุ่ยถือเป็นหนึ่งในย่านที่สำคัญของเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเงินของจีน ซึ่งในงานลู่เจียจุ่ย Financial City Roadshow และงานสัมมนาลู่ทางและโอกาสการค้าการลงทุนในเซี่ยงไฮ้ที่จัดขึ้นที่กรุงเทพเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับนักลงทุนชาวไทยได้ทำความรู้จักกับเมืองลู่เจียจุ่ยมากขึ้น โดยมีตัวแทนจากทางจีน คือคุณหยงรองผู้อำนวยการสำนักงานบริหารลู่เจียจุ่ยเขตการค้าเสรีเซี่ยงไฮ้ คุณชัยหงถู รองกรรมการผู้จัดการบริษัทช่างไห่ลู่เจียจุ่ยกรุ๊ป คุณซุนเจียหยิน รองผู้จัดการทั่วไปช่างไห่ผู่ตงเดเวล็อปเมนต์กรุ๊ปที่มาบอกเล่าความเป็นมาและทิศทางการพัฒนาเขตลู่เจียจุ่ยให้เป็นเขตการเงินระดับโลกทัดเทียมกับลอนดอนและนิวยอร์ก ลู่เจียจุ่ยเป็นเมืองใหม่ที่ตั้งอยู่ในเขตผู่ตง มีพื้นที่กว่า 31 ตารางกิโลเมตร และพื้นที่กว่า 70% อยู่ในโครงการเขตการค้าเสรีเซี่ยงไฮ้ โดยลู่เจียจุ่ยเป็นเขตเดียวในจีนที่มุ่งเน้นพัฒนาด้านการเงินและการค้าโดยตรง
ในย่านศูนย์กลางธุรกิจชั้นนำซึ่งเป็นที่ตั้งของอาคารสำคัญอย่างเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์อาคารที่สูงที่สุดในจีนและเซี่ยงไฮ้เวิลด์ไฟแนนเชียลเซ็นเตอร์ด้วย คุณหยวนเย่เฟิงรองผู้อำนวยการสำนักงานบริหารลู่เจียจุ่ยเขตการค้าเสรีเซี่ยงไฮ้ยังเปิดเผยว่าตอนนี้ทางจีนกำลังให้การสนับสนุนอย่างมากกับการเข้ามาลงทุนของต่างชาติโดยเฉพาะธุรกิจ 3 ประเภทหลักคือธุรกิจการเงินการค้าระหว่างประเทศและการให้บริการทางการเงินทั้งยังสนับสนุนอุตสาหกรรมไฮเทคที่จะมาช่วยส่งเสริมการเติบโตให้กับธุรกิจ 3 ประเภทข้างต้นด้วย
我觉得泰国跟中国很多文化是非常相近的。我们认为到一个国外，特别是异地去投资，文化的融合。
คุณหยวนยังมองว่านักลงทุนไทยมีศักยภาพที่อยากจะดึงดูดเข้าไปลงทุนในจีนเพราะคนไทยคนจีนมีความคล้ายคลึงทางวัฒนธรรมและความคิดสื่อสารกันเข้าใจง่ายและยังมีผลผลิตจากไทยเช่นผลิตภัณฑ์การเกษตรและผ้าไหมซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดจีนด้วย ด้านคุณธนากรเสรีบุรีรองประธานกรรมการอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์ในฐานะนายกสมาคมส่งเสริมการลงทุนและการค้าไทยจีนก็มองว่านี่คือโอกาสดีที่นักลงทุนชาวไทยจะต้องศึกษาข้อมูล
คือผมมองดูจีนเนี่ยหลังจากที่ปิดประเทศก็เรียกว่าปิดประเทศอะ3 ปีเนี่ยนะทำให้เศรษฐกิจก็ slow down นะแทนที่มันจะเป็น 6-7% ก็ลงมาเหลือ 3-4%เนี่ย เวลาจีนเวลานี้เปิดใหม่ละนะเปิดใหม่ผมคิดว่า มันจะเหมือนผมมองดูในแง่ของผมมันจะเหมือนสปริงเหมือน springboard อะกดไว้ทั้ง3 ปีแล้วเนี่ยพอเปิดใหม่ผมว่าเด้งขึ้นมาแน่นอน นะผมมีความมั่นใจมาก เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าคนไทยที่ aggressive นะเขาต้องพยายามมองนี่เป็นโอกาสที่ดี น่าจะ ไปสนใจในธุรกิจในเมืองจีนครับ
คุณธนากรยังเปิดเผยด้วยว่าทาง CP เองก็มีการลงทุนหลายอย่างที่เซี่ยงไฮ้และประสบความสำเร็จจากประสบการณ์มองว่าจีนมีบุคลากรที่เก่งทั้งคนรุ่นใหม่และรุ่นเก่าที่มีความเข้าใจในระบบเศรษฐกิจจึงมีความเชื่อมั่นว่าการขยายและพัฒนาเขตเศรษฐกิจผู่ตงครั้งนี้ต้องประสบความสำเร็จแน่นอน ที่สำคัญคือนักลงทุนที่เข้าเงื่อนไขของนโยบายสิทธิประโยชน์พิเศษสำหรับนักลงทุนต่างชาติที่ออกมาในปี 2021 จะได้รับการผ่อนคลายข้อจำกัดหลายด้านเช่นอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลและบุคคลธรรมดาจาก 25% เป็น 15% สำหรับธุรกิจประเภทการเงิน การค้าระหว่างประเทศ และอุตสาหกรรมไฮเทค รวมถึงมีการอำนวยความสะดวกเรื่องวีซ่าระยะยาวกับชาวต่างชาติ แม้จะยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาในระยะยาว แต่ปัจจุบันลู่เจียจุ่ยก็ถือเป็นศูนย์กลางธุรกิจที่สำคัญ เป็นที่ตั้งของบริษัทยักษ์ใหญ่ สถาบันการเงินระดับโลก และธุรกิจต่างชาติจำนวนมาก กลายเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่น่าจับตาไม่น้อยสำหรับนักลงทุนชาวไทย
ถือเป็นโอกาสที่ดีจริงๆนะ เพราะอย่างที่รู้กันดีว่าประชากรจีนเขาก็มีเยอะมาก ถ้ามีการไปลงทุนและธุรกิจมันบูมที่นั่นนี่ก็คือรวยเละเลยนะคะ
ครับและคืนนี้นะครับเราจะมาส่งท้ายด้วยภาพการท่องเที่ยวฮ่องกงเพราะว่าตอนเที่ยงคืนคืนนี้เขาจะมีการแจกตั๋วเครื่องบินฟรี 500,000 ใบ
โอ้โหแล้วรู้ไหมต้องทำยังไง
ครับทำยังไงครับ
เขาบอกว่าเราต้องเข้าไปลงทะเบียนในเว็บของฮ่องกงแอร์พอร์ตนะคะ เขาก็จะให้เลือกเลยว่าเอ๊ะเรามาจากประเทศต้นทางไหนแล้วจะบินกับสายการบินอะไร พอลงทะเบียนเสร็จแล้วก็รอติดตามอีกทีว่าเดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมอะไรให้เราร่วมลุ้นตั๋วเครื่องบินฟรีกัน
ครับนี่จบรายการนี้เดี๋ยวเราสองคนก็จะลงทะเบียนด้วย
เตรียมตัวเลย ใช่ค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเนชั่นทันโลกในคืนนี้เราสองคนพร้อมทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ